มา ตีมืดอีกแล้วต้องตีมืดเท่านั้นอืมเพราะตัวเรามันตีมืด นะฮะ หลุดทุกตาเฮ้ย เอ้ยอย่าหลุดกันนะ <laughs> ถ้าเล่นบนคอมผมไม่ไม่ค่อยหลุดนะแต่ถ้า ผมผม อันนี้เลยนะ rate rate แชมป์อ่ะของผมอ่ะในโทรศัพท์อ่ะหลุดหลุดหลุดบ่อยมากมันจะค้างที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเป็นในคอมอ่ะมันไม่เคยค้างนะครับ โชคดีจริงๆ <laughs> ระบูตเครื่องใหม่แล้ว <laughs> โอเค พอนะไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด เราจะลุยกันไปอย่างนี้แหละนะฮะแม่เรามาดูดอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชม <laughs> หาตี้ดูด ไม่ใช่หาตี้แบกนะไม่ใช่ เออหาหาตี้แบกนะมันดูดเราเนี่ยมาดูดที่บ่าย เฮ้ยเราก็ทำงานได้ดีนะหลบก็หลบเป็นนะเพื่อนๆทุกคนทั้งหมู่เราเอ๊ะอีกแล้วหมู่เราอีกแล้ว แม่ไอ้ดาวนี่เนี่ย เรายังไม่มีเลยณจังหวะนี้นี่เอง กีตาร์กีตาร์โอเค โอ้ กีตาร์เปิดเปิดช้าไปนิดนึง ก็ก็ได้อยู่ เราพยายาม อึ๊บ โอเคพยายาม ยิงสุดความสามารถนะครับ เข้าวงเข้าวงเข้าวง มันไม่ได้เพิ่มอะไรหรอกแต่ว่าก็เข้าวงไว้ก่อนนะฮะมีวงอะไรก็เข้าไว้ก่อน <laughs> มีหกล้านเจ็ดเหรอ โอเคโอเค เออ เฮ้ย นั่นเหลือกระบี damage แค่เนี้ย แล้ว damage ผมน้อยสุดอะนะโอ้โหพี่ อย่างนี้มันก็ยากอะดิ โอเค เอาตัวใกล้ๆก่อนนะฮะเอาตัวที่มันโดน buff เยอะๆก่อน โอเคเฮ้ยว้าว เอาแล้วชาแมนเดินหนี ท่านผู้ชมเอ้ย ฝั่งนู้นแม่งเคลียร์หมดก่อนแน่ <laughs> ปล่อยคาราบีแบบ damage น้อยๆกับ แล้วมันชอบโยกโยกเฉยอ้าวเสร็จพร้อมกันเฉยเลย <laughs> โอเค จิบจิบจิบ คาราบีถ้าอยากจะเลื่อนนะพยายามกดตีธรรมดาไปด้วยนะครับอย่างน้อยก็เพิ่ม damage ไปนิดนึงนะฮะ แม่ เพื่อนนี่ก็ไว้ใจเกิน เอ้ยลนโอ้โห เปลืองจัด เปลืองเวลามากหืม นี่อย่างนี้ ทีมงานทีมงานบ่นละ โอเค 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 มา มันกระเด้งออก ระวังคาราบีโอ้โห จะไปโดน โอเค อ่ะ เรามา เรามาแย่งทางนี้ฮะ นี่ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย พี่กีตาร์อย่าเดินมาใกล้ๆดิ โอ้โห โคตรเสียว โอเค อ้าโดนจับ โอ้ sorry โอ้โห อะไรครับนั่น อื้อหือเสียเชิงเลยเสียเชิงเลยน้อง โอ้โหแล้วคะแนนเรายิ่งน้อยอื้อหือ ทีมงานจะรับไหวเลย โอ้โหแล้วมาเปิดตอนนี้โง่ โอเค เรามารอดูว่าเราโดน โดน mark ไหม โดน mark โดน mark ออกมาออกมาออกมา โอเค นี่มันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าช่วงไหนที่มันลูกบอลไม่เยอะเราก็ชาร์จตีไปเลยฮะเออเราชาร์จตีได้ชาร์จตีได้ชาร์จตีเลย แล้วพี่กีตาร์ทำอะไรอย่างนั้น พี่กีตาร์ทำอะไรอย่างนั้น แล้วแดดกลับมาโอ้โห ต้องเอาหน่อย โอเค หืมแล้ววงมาอย่างนี้ฮ่ามันสับกู <laughs> โอ้โห อะไรกับเนี่ย คะแนนยิงหน่อยอยู่นะ อาฮะขึ้นโก นั่นไง แปดร้อยอืทีมงานจะตีกูแล้วเนี่ย แล้ว โอ้ยแย่นะเมื่อกี้โทษทีฮะ ล่วงล่วงไปหน่อยฮะ อยู่ๆก็วูบอยู่ๆก็วูบ sorry ครับ sorry ขอเอาใหม่ได้ไหมอย่าเตะกันเลย <laughs> ห้องเผาตั๋วเหรอ <laughs> จะรู้อ่ะ ขออนุญาตอีนี่น่าจะได้สักประมาณห้าสี่อ่ะ จริงๆนะทุกคน ยังเหลืออีกหนึ่งอะดิ มีอยู่อะแต่ยังเหลือตัวอีกหนึ่งอะดิ อันนี้ใครเอ่ย ว้าว รับไปก่อน ทีมงานเป็นงาน โอ้พี่แจ็ค ถ้าผมขาดพี่ไปแล้วผมทำไงอะพี่ ผมขอโทษ ผมตกเมื่อกี้อะ โอ้โห อันนี้ sorry ได้ไหมล่ะ เหลืออีกหนึ่งว่ะ หนึ่งใบอะ รอบนี้ผมซ้ายนะ โอเคครับ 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 โอเค โอเค ช่างมัน ให้ไปขวา ให้ผมมะ โอเค แสดงว่าผมต้องไปขวาใช่ไหมโอเค ได้ได้ได้ ทางนู้นก็จะเสร็จ ไอ้จริงมันรวมจะไม่ดีกว่าเหรอครับ ทีเดียวบึ้มบึ้มบึ้มจบอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้เขาว่ะ คือมันสองอันมันก็เร็วจริงอ่ะ แต่ว่าถ้าอันเดียวแล้วก็บูทเต็มเต็มที่ก็ ก็น่าจะจบหมดนะ แบบรวดเร็วดี แต่แบบนี้ก็เร็วดีนะ แบบสองอันควบคู่กัน โอเค เราทำตัวอย่าให้มีปัญหาฮะ เพราะว่าพลังเรายิ่งน้อยที่สุดของทีม แถมทำไม่ถึงเก้าร้อยด้วยเมื่อกี้แม่ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแก้ตัวฮะ อืม คือเมื่อกี้อ่ะมันไม่ใช่ความเผลอเลอไง คือ มันใช้อันติพอดีอ่ะท่านผู้ชม โอ้ ผม โอเค ดี ปึ๊บ อ่ะ เรากดให้ มันจะได้พอดี ปึ๊บ โอเค เนี่ย เร็วเลย อันนี้ยังไม่สองเลยด้วยซ้ำ เออ ผมไม่ค่อยมาเคยมาขวาเท่าไหร่นะ ผมไปเคยไปแต่ซ้าย โอเค จัดไอ้นี่ก่อนเลย โอเค โอ๊ย อื้อหือ มีคนดึง มีคนดึง โดนดึงอีก โดนดึงก็เสียเวลานะท่านผู้ชม ไป ช้ากว่าเดิมอีก ปึ๊บ อืม เนี่ย ทำไมโดนสับนะ ตอนนั้น โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวก็ล่วงละ ไม่ทันโอ้โห นิดเดียว ปึ๊บ โอเคดีมาก ดีมากดีมากดีมาก สวย เฮ้ยโอ้โหมาแล้วโอ้ skill ulti หายไปเยอะ หืม โอเค โอเค ขออนุญาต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 เอาแล้วใครใครใครล่วงมาเนี่ย สงสัยเดินเดินอัดกัน เราเราอย่าเยี่ยมไป ช่วยเขานะฮะเพราะว่า เราก็ อนาถพอแล้ว เราขอทำ damage ไปก่อน นะ โอเค โอเคเอาเอากีตาร์โอเค ล่วงล่วงล่วง เออโอเค อืม เกือบแล้วลุ้นจัดเมื่อกี้ปาดมาน่าจะแตก <laughs> เราพยายามทำคะแนนให้ดีนะเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย เราอาจจะโดน กระทืบนะ ดูฮะเราโดนเล็งไหมฮะ ถ้าโดนเล็งนี่รีบวิ่งไปเลยโอเคโดน โอเค ออกไปไกลๆแล้ว นั่นน่ะคาราบีอ่ะออกมาออกมาโอเคท่านผู้ชม โอเคเลยโอเคเลย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยมันใกล้เกิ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 นขออนุญาตขออนุญาต ปึ๊บ โอเค เราพยายามทำคะแนนให้มันดีอ่ะเออ ให้ไม่เป็นภาระของชาวบ้านเขา โอ้ย เออ เออ ปึ๊บ อีกหนึ่ง โอเค มาดิ มาดิมาดิโอเคโอเคเราทำได้ดีทำได้ดี เออ เราทำได้ดีเราทำได้ดีดีแล้วดีแล้วสู้สู้ไหวทะลุทะลุเป้าที่เดิมแล้วทะลุเป้าที่เดิมแล้วทะลุเป้าที่เดิมแล้วแปดเจ็ดโอ้ไม่นะแปดห้าแปดห้า แปดห้าแปดห้าโดนผลัก <laughs> วู้ โอ้ อุ้ยเยอะขึ้นนะเนี่ย ขอบคุณนะฮะ เฮ้ยแปดเก้าอื้อหือ น่าอยู่เหมือนกัน นะฮะ จะโดนเตะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะแม่มามามา พอแล้วดีกว่านะอย่าเป็นภาระเพื่อนเลยนะ <laughs> โอเคขอบคุณครับทุกคน